สูงสูง action มาแล้ว action มาแล้วสูง สูงตัวเกิน เร็วลงแล้วฮะ สูง สูงขึ้นอ่ะ สูงดี สูง
ดูแลแม่ใช่ไหม
จะบุกได้ ป้าป้า แม่เดี๋ยวกลับไปซื้อสายไหมแม่แม่ป้าป้าไปแล้ว
ครับ ไป
ก่อนได้นะคะ ผู้ใหญ่สามสิบบาท เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะ
ไม่ดูแค่นั้น ดูแค่นั้นลูกดูแค่นั้นพอ
นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะผู้ใหญ่สามสิบบาท เด็กยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะ
เดินเลย เดินได้
สามลูก สามลูกยี่สิบ นี่แพงกว่าไข่ แพงกว่าไข่
ทำใหม่ พี่นั่งเฉยๆลูก นั่งเฉยๆ อืม พี่นั่งเฉย
น้ำเฮ้ยน้ำ นี่นั่ง
เรือมาแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายเรือ
เรือมาแล้วนะ เอาเดิน เอา ไม่ไม่หนูไม่ไปหรอกหนูอ่ะ หนูอยู่กับแม่ หนูอยู่กับแม่เนี่ย หนูลงไปเขาไม่ได้หรอกหนูอ่ะ โอ้หนูปลา ปลาตัวใหญ่นะ
แม่เอาหารปลาหน่อย
ปลาตัวใหญ่ไม่แม่จับ หนูไม่ได้หรอกหนูอะ
แม่เอาอาหารมา เอาอาหารปลามา
สารปลาเหรอสิบบาท
อันไม่อยากซื้ออ่ะ หาปลา เอาอาหารปลา
เดิน
แม่ไม่ไม่ไปล่ะ
ไปสิเดี๋ยวก็ไป
ไม่เอาชิ้นมา
เอาหกไม้เลยก็ได้
ได้ครับ ลูกชิ้นนี่ใส่น้ำจิ้มหรือแยกครับ แยกน้ำจิ้มไปแล้วกันนะเด็กเนาะ
จ้ะ